เฮ้ยกลิ่นอะไรอ่ะเบส
กลิ่นฉันไง
เฮ้ย
หอมปะ
กลิ่นนี้เลยเหรอ
ใช่หอมปะมีแต่คนบอกว่าเบคคำสิงตัวหอม หอมปะ หอมปะคะ
สรุปหอมจากจากไหนอ่ะ
โอ้ยนี่
เอ้า
จะไปหอมสู้ฟินแลนด์ได้ยังไงคะ
ฟินแฮง
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไงชื่อเฟซบุ๊ก
ฟินแลนด์ เพื่อนฟินแลนด์แต่สินค้าเราชื่อ
ใช่ ฟินแฮง บางคนชื่อ
ฟินขับ
ฟินคาคาเฟ่ชื่อ
ฟินแลนด์คาเฟ่
เออโอเคแต่
แล้วนี่ล่ะ
ฟินแฮง
ไปดูสิ
จำได้แล้ว แล้วคือไม่ใช่อะไรนะทุกคนรู้ปะการมาถ่ายโฆษณาการถ่ายพรีเซนเตอร์เนี่ยสินค้ามันต้องมีเยอะเนาะแต่กองนี้มีอยู่อันเดียวค่ะ
อืม สองอันอยู่
สองอันหนึ่งไว้ถ่ายเอาไว้ถ่าย
เอาให้แม่เอาเอาเอาให้แม่เธออันนึง
เออแล้วก็นี้เอาไว้ถ่าย
แล้วก็มี ไว้ถ่ายแค่สองอัน
ซึ่งถ้าใครอยากจะดมอยากเอากลับบ้านไม่ได้นะคะเพราะเดี๋ยวไม่มีถ่าย
ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วต้อง
เขาเอามาเท่านี้เขาบอกว่าของหมดคือแบบของหายากมากซึ่งถ้าเบสมาถ่ายแล้วเนี่ยก็ไม่ต้อง
อืม อืม
คงผลิตไม่ทันนะคะเพราะว่าพรีเซนเตอร์
อืม เดี๋ยวโทรหาโรงงานเดี๋ยวโทรหาโรงงานแล้วนะครับว่าอีกสักครู่ผลิตอีกห้าแสนชิ้น
ค่ะเพราะว่าพรีเซนเตอร์สวยมากอ่ะไม่เชื่อดูรูป
อืม
เธอมันแกมมากเลยอ่ะ
ดูได้ ดูได้เหรอปึ๊บแต่
เธอมันแกมมาก
เออ นึกว่าขายนิตยสารแบบพวกเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
เป็นยาดมที่แกมที่สุดละ
ในโลก
ในโลกอะ
เป็นยาดมแบรนด์เดียวที่ถ่ายแบบไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่อง
ปกติคือถ้ารีวิวยาดมมันต้องไงโอ้ยจะเป็นลมค่ะ
แต่ว่าของเราล่ะ ยังไง
อ่ะ
เออ
ปะไม่เหมือนใคร
สุดท้ายแล้วเขาไม่ได้หอมนะครับมันหอมเพราะจากตรงนี้นะครับปกติ
เนี่ยเห็นปะหอมปะหอมปะ อ่ะหอมหอมเห็นไหมหอมหอมหอม ตัวฉันหอมจบ ฟินแฮงฟินแฮงทำไหม
ฟินแห้งฟินแรงฟินแห้ง
ฟินแฮง
นี่นะครับฟินแรง
ฟินแฮงค่ะ
โอเค